สวัสดีครับ น้องก้าวมาทำอะไร นี่ไงคืออะไรเนี่ย มาเล่นอะไร มาเล่น scooter โอ้ที่ไหนเนี่ย ลานกว้างเลยใช่ไหม มีเพลงด้วยอ่ะ ไหนโชว์สิ โอ้ไปแล้ว โอ้ ทรงตัวหรือยัง โอ้ มาเร็วกลับมา กลับมาทางนี้เร็ว ใช่เลยมา เอาหนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้ ทรงตัวเลย โอ้นี่ไง โอ้โหซิ่งมาเลยเร็วอีกรอบนึง มาทางนี้ครับ หืม อะไรนะ มาเร็วนี่มาที่กล้องพ่อนี่เร็ว โชว์หน่อยหนึ่งสองสาม เปิดเพลงด้วยสิ โอ้โห เจ๋วเลยอ่ะ เอ้าเพลงมันหายไปไหนอ่ะ ฮะ เอ้าทำไมอ้อมไปข้างหลังนู้นล่ะ กลับมาเร็ว หืม กลับมาทางนี้ลูก มันจะชนหรือเปล่า หืม ดูสิโอ้มีทางไปได้เหรอ ต้องระวังนะนั่นซิกแซกหรือเปล่า เอาไหนโชว์หน่อยสิว่ามันเร็วไหม ไปเลย ไปตรงนู้นเหรอเอา ลองไปดูหนึ่ง สองสาม อ๋อไปแล้วว่า โอ้ส่งตัวแล้วโอ้เลี้ยวด้วย ว้าว มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้น้องก้าวโชว์ท่าอะไร มีท่าด้วยเหรอ
Okay.
ไหนทำยังไง เมื่อกี้ นั่งเลยเหรอ เอาหนึ่ง สองสามไปที่มามี่เลย เอาทรงตัว พอแล้ว เอาเลี้ยว สบายเลยลานกว้างมาก มาหาพ่อหน่อยเร็ว อ้าวหยุดเบรก <laughs> บายบายเต้ยเพื่อนๆก่อนบายบาย เอาน้องเก้าไปก่อนนะวันนี้บายบาย